สวัสดีชาวผู้ติดตามช่อง Follower อ่อนแก้ว Channel ทุกๆคนนะครับผม คลิปนี้ก็เป็น หนึ่งในไม่กี่คลิปหนึ่งในหลายๆคลิป ในรอบหลายๆคลิปที่เห็นหน้าเห็นตาผมเต็มๆในการเปิดหน้าตาเปิดแมสนะครับผม ก็มีเรื่องเล่านะครับ ตอนนี้เป็น วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม เวลาประมาณบ่ายโมงสี่สิบนาทีนะครับ เรื่องเล่าของผมก็คือผมมีปัญหากับ พนักงาน Supermarket แห่งหนึ่ง ก็เมื่อวันศุกร์แล้วกันนะ เมื่อวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคมตอนเวลาประมาณหนึ่งทุ่ม ผมไปซื้อเฟรนช์ฟรายให้พ่อที่ Supermarket แห่งหนึ่ง แล้วพอซื้อเสร็จผมก็ไปคิดเงินตามปกติ พนักงานคนนั้นเป็นน้องนักเรียนนะครับผม แต่ผมไม่ได้มีปัญหากับน้องนักเรียนนะ คือพอคิดเงินเสร็จปุ๊บ ผมก็กำลังจะบอกเบอร์สมาชิกของ Supermarket แห่งนั้นเพื่อสะสมคะแนนใช่ไหม แต่น้องนักเรียนบอกว่า อ๋อ พี่คะ พอดีว่าตอนนี้ ระบบ เอ่อ แบบเขา เขาลืมไม่ได้แล้วว่าเขาใช้คำว่าอะไร ประมาณว่า อ่ะ ผมใช้ว่าลูกค้าครับ พอดีว่าระบบบอกเบอร์สมาชิกของ Supermarket เนี้ย มันมีปัญหานะคะ ตอนนี้ระบบมีปัญหา พี่มีบาร์โค้ดของสมาชิกในแอปไหมคะ มีบาร์โค้ดอยู่ในแอปไหม ผมก็เลยบอกไม่มีครับ บอกเบอร์โทรไม่ได้หรอ เขาก็บอกอ๋อไม่ได้ค่ะ มันมีปัญหา สรุปผมก็แบบลอง ลองบอกน้องเขา น้องครับ งั้นน้องลองคีย์หมายเลขบาร์โค้ดได้ไหม พอดีว่าพี่จำหมายเลขบาร์โค้ดได้ พี่ไม่มีบาร์โค้ดแต่พี่จำหมายเลขบาร์โค้ดได้ น้องเขาบอกอ๋อมันไม่ได้ค่ะพี่ สรุปผมก็เลยบอกน้องเขา เออ งั้นน้องเรียกหัวหน้ามา อันนี้ผมยอมรับว่าผมผิดเอง เออ คือน้องเขาพูดถูกแล้วว่าระบบมันมีปัญหา แต่แบบ เออ ตอนนั้นผมอาจจะอารมณ์ร้อนหน่อยนึง ก็เลยแบบ ประมาณว่าให้น้องเขาเรียกหัวหน้ามา แต่ คือน้องเขาใจเย็นนะครับ น้องเขาใจเย็นมาก อ่า แบบไม่พูดไม่เถียงอะไรผมเลย แต่พอหัวหน้ามา สรุปมันเหวี่ยงใส่ผมครับ หัวหน้าคนนี้มันเหวี่ยงใส่ผม มันบอกว่าที่ที่ใช้ไม่ได้อะเป็นเพราะคุณนะคะ เป็นเพราะคุณใช้เบอร์โทรเก่า คุณไม่ยอมโทรไป คุณไม่ยอมโทรไปเพื่อไปเปลี่ยนข้อมูลไปเปลี่ยนเบอร์โทรกับสำนักงานใหญ่ค่ะ คุณยังใช้เบอร์โทรเก่าอยู่ มันก็เลย ใช้ไม่ได้ ทั้งๆที่จริงๆอ่ะมันเป็นที่ระบบของห้างเขานะครับ คือ เบอร์โทรก็ยังเป็นเบอร์ปัจจุบันผมก็ยังใช้อยู่ด้วยอ่ะ แต่หัวหน้าคนเนี้ยกล่าวหาว่าเป็นเบอร์โทรเก่าซึ่งไม่สามารถใช้ได้ แล้วก็แบบโทษว่าเป็นความผิดผมแบบเนี้ยเอาคือไม่ได้พูดตรงๆว่าเป็นความผิดผม แต่คือคำพูดอ่ะ มันคือป้ายความผิดให้ผมอ่ะว่าเป็นที่ความผิดผม หาว่าผมใช้เบอร์โทรศัพท์เก่าไม่ยอมเปลี่ยนเบอร์สมาชิกก็เลยใช้ไม่ได้ แต่พอผมคิดเงิน ผมก็เลยแบบอ่ะยอมยอมไปแบบยอมยอมไปก่อน แต่เดี๋ยวกะว่า ไป complain แน่เดี๋ยวเดี๋ยวจะโทรไป complain ที่สำนักงานใหญ่ แล้วพอผมคิดเงินเสร็จปุ๊บ พอกำลังจะเดินออกจากห้างใช่ปะมีเสียงประกาศเสียงตามสาย ขออภัยลูกค้าทุกท่านด้วยนะคะขณะนี้ระบบทางห้างมีปัญหาไม่สามารถบอกเบอร์หมายเลขโทรศัพท์สมาชิกได้ อ่า ผมก็เลยคิด ตอนนั้นผมรู้สึกว่าแบบ อืม รู้สึกผิดกับน้องนักเรียนมากเลยที่ว่าแบบเผลอไปแบบ ดุเขาว่าเขาแล้วเรียกให้เรียกหัวหน้ามาอย่างเงี้ย รู้สึกผิดกับน้องนักเรียนมากนะ ถ้าย้อนกลับไปได้พี่อยากจะขอโทษน้องเลย แต่แบบ พี่รู้สึกผิดกับน้องนักเรียนนะ แต่พี่รู้สึกไม่โอเคกับหัวหน้าของน้องมากเลย อยู่ดีๆมากล่าวหามาป้ายความผิดว่า เป็นเพราะเบอร์โทรของพี่เป็นเบอร์เก่าไม่ยอมเปลี่ยนเบอร์ ทั้งๆที่ต่อให้มันเป็นเบอร์เก่านะ แต่ถ้าเราบอกเบอร์ไป มันก็จะยังขึ้นชื่อสมาชิกมันก็ใช้ได้ แต่อีกอย่างของผมมันก็ไม่ใช่เบอร์โทรเก่า มันก็เป็นเบอร์ปัจจุบันที่ผมยังใช้อยู่ แต่หัวหน้าคนนี้มากล่าวหาว่าเป็นเบอร์โทรเก่าของผม ไม่ยอมโทรไปเปลี่ยนแปลงเบอร์โทร ไม่ยอมโทรไปเปลี่ยนแปลงข้อมูลกับสำนักงานใหญ่ ทำให้ใช้สะสมสมาชิกผ่านเบอร์โทรไม่ได้ แล้วหัวหน้าคนนี้ก็พูดแบบวิงเวียง ผมก็เลยไม่ยอมครับ โทรไปที่สำนักงานใหญ่ โทรไปหลังจากซื้อของเสร็จเลยครับ เมื่อวันศุกร์ประมาณทุ่มหนึ่งทุ่มครึ่งเกือบเกือบสองทุ่มผมโทรไป แล้วปรากฏว่าทางห้างใช้เวลาดำเนินการหนึ่งวันครับ วันเสาร์หนึ่งวันเต็มๆ แล้วพอมาวันนี้เช้าวันอาทิตย์โทรมาแต่เช้าเลยครับ ประมาณแปดโมง ทาง ต้นสังกัดอ่ะ เอ่อทางต้นสังกัดโทรมาว่าอ๋อใช่เบอร์คุณ จุดๆๆไหมคะ ก็คือชื่อผมอ่ะ ผมก็บอกอ๋อใช่ครับอ๋อพอดีทางเราได้รับเรื่องที่ลูกค้า complain พนักงานคนนี้มาแล้วนะคะ พอดีทางนี้ทางทางเราได้เรียกพนักงานคนนั้นมา ตักเตือนได้เรียกมาพูดคุยตักเตือนแล้ว ทางเราขออภัยด้วยนะคะพอดีว่าทางห้าง ระบบสมาชิกทางห้างมีปัญหา ผมก็เลยบอกกับคนที่โทรมานะน่าจะเป็นฝ่ายบุคคลของต้นสังกัดนั่นแหละ ก็คือคำว่าต้นสังกัดอ่ะก็คือ เป็นเหมือนสาขาย่อยก็คือเป็นสาขาที่ผมไปใช้บริการอ่ะ ส่วนสำนักงานใหญ่ก็คือเป็นออฟฟิศใหญ่สำนักงานใหญ่เป็นเบอร์โทรหลัก ก็คือทางต้นสังกัดทางสาขาที่ผมไปใช้บริการน่ะน่าจะเป็นฝ่ายบุคคลโทรมามั้งก็โทรมาเอาขออภัยด้วยนะคะพอดีว่าวันนั้น ระบบของทางห้างมันมีปัญหาระบบสมาชิกมีปัญหาผมเลยบอกเขาเรื่องระบบสมาชิกเรื่องสะสมคะแนนผมไม่ซีเรียสเลยครับไม่กี่คะแนนผมไม่ซีเรียสผมไม่เอาผมไม่สนใจเลย ผมสนใจแค่ว่าอยากให้ปรับปรุงพฤติกรรมของพนักงานคนนี้ เพราะว่าเขากล่าวหาว่าเป็นความผิดของผม ผมก็เลยไม่ยอม เขาก็เลยบอกว่าเออขออภัยด้วยค่ะ ของานขออภัยด้วยค่ะ พอดีทางเราได้เรียกพนักงานคนนั้นมาพูดคุยตักเตือนแล้ว ผมก็เลยแบบรู้สึกสะใจมากเลยครับ อย่างน้อยๆ ให้ทางต้นสังกัดให้ทางสำนักงานใหญ่ได้รับรู้ก็ยังดีว่า ทางห้างคุณมีพนักงานที่เป็นน้ำเสียอยู่ มีพนักงานที่ไม่ดีอยู่ ให้รู้พฤติกรรมของพนักงานไว้ แล้วพนักงานคนนี้เป็นถึงระดับหัวหน้าด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าเป็นลูกน้องธรรมดาคนทั่วไป เป็นถึงแบบหัวหน้าแผนกอะหัวหน้าแผนกแคชเชียร์ แต่มาพูดจาเหวี่ยงใส่ผมอะเป็นหัวหน้าแต่ว่าคุณวางตัวไม่เหมาะสม คุณพูดจาไม่เหมาะสม คุณก็ต้องโดนแบบนี้แหละครับ ก็ผม พอผมบอกเสร็จ ผมก็อ่าวางสายไป แล้วสักพักหนึ่งตอนประมาณเที่ยงเที่ยงคราวนี้สำนักงานใหญ่โทรมาหาผมเลย บอกว่าอ๋อเคสที่ลูกค้าแจ้งร้องเรียนมาได้รับการ ดำเนินการได้รับการปรับปรุงหรือยังคะ แล้วผมก็เลยบอกไปว่าอ๋อพอดีว่าทางต้นสังกัดทางสาขาได้โทรมาหาผมแล้วครับได้แจ้งเตือนพนักงานคนนั้นแล้วเรียบร้อย ผมก็เลยแบบสะใจมากครับโทรมาทั้ง ต้นสังกัดก็คือที่เป็น สาขาสาขาของที่ผมมีปัญหา แล้วก็ทั้งสำนักงานใหญ่ของ Supermarket แห่งนี้ก็โทรมาอีก คือใส่ใจลูกค้าจริงๆครับ นี่แหละครับหนึ่งในข้อดีของธุรกิจที่มีเจ้าสัวเป็นเจ้าของ คือถ้าพนักงานคนไหนพูดจาไม่ดีอ่ะเราสามารถร้องเรียนได้เลย และทางต้นสังกัดอ่ะทาง ธุรกิจอ่ะพูดทางบริษัทสำนักงานใหญ่หรือทางเจ้าของอ่ะ จะรับเรื่องและจะดำเนินการทันทีแต่กลับกันถ้าเป็นธุรกิจแบบบ้านๆทั่วไปอย่างเงี้ย เราไปเจอแม่ค้าด่าเจอแม่ค้าปากจัดพูดจาไม่ดีเราก็ทำอะไรไม่ได้ใช่ปะเราก็ต้องซื้อของเขาอยู่ดีแต่ถ้าเป็นธุรกิจที่มีเจ้าสัวเป็นเจ้าของคอมเพลนได้ครับ และพนักงานคนนั้นก็จะได้รับบทลงโทษหรืออย่างน้อยๆถ้าไม่ได้รับบทลงโทษก็อาจจะได้รับจดหมายแจ้งเตือนหรืออาจจะถูกตักเตือนด้วยวาจาก็ยังดีครับ นี่แหละครับหนึ่งในข้อดีของธุรกิจที่มีเจ้าสัวเป็นเจ้าของ ก็มาเล่าเรื่องให้ฟังเพียงเท่านี้นะครับผมเดี๋ยวตอนนี้คลิปความยาวมันแปดนาทีจะเก้านาทีแล้วเดี๋ยวขอรีบปิดคลิปไปแต่งตัวไปวิ่งงานก่อนครับ ก็คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับฝากทุกท่านกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งข้างๆปุ่ม Subscribe ให้ช่อง YouTube อ่อนแก้ว Channel ด้วยนะครับผมฟลุกหรือเบลนะครับคลิปนี้ขอลาขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย